เนี่ยเราจะมาถูกว่า
อุ้ยทำไมปากฉันโตโตอ่ะ ฉันรู้สึกว่าฉัน มีเนื้อปากเยอะว่าปกติฉันไม่ทำไมอ่ะ ฮะ
ก็เราทาสีนี่ไง
หรือว่าถ้าเราทาสีอื่นผสมกันนะ แต่ฉันอยู่กับเธอฉันต้องสวยทุกวันแน่เลย <laughs> ฉันรู้สึกหนักขนตา ฉันรู้สึกว่าทำไมขนตามัน ฉันรู้สึกเออนี่ถ้าฉันไปออกงานนะ เออถ้าฉันอยู่กรุงเทพเขาชอบออกงานกันที่กรุงเทพมันเวลาเขาไปแบบร้านลู่ๆกันเถอะว่ะ เขาจะไปแต่งหน้ากันแบบเนี้ยเถอะว่ะ แต่ฉันไม่ฉันรู้สึกว่าฉันหนักขนตาจังวะตาฉันหนักนักบุชู คนจะสวยอะนะเบื่อจังเลยอ่ะ <laughs> สร้างแต่งหน้า ดูหน้าสร้างสิ
ช่างหน้าสดค่ะ
มาทางนี้มาทางนี้
ดูค่ะโอ้ โห คือซีแบบซีมากเลยกู กำลังจะวิดีโอคอลห้าเศร้าโอยค่ะ นี่ช่างหน้าสดค่ะ ส่วนนี้
แม่ทำอะไรอะเด็กเดียว
อัด